อัจฉริยะเผยมีหลักฐานรู้ตัวคนทำร้ายแตงโมนิดาแล้ว ความคืบหน้าการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนหน้านี้เป็นที่ฮือฮาเมื่อ เฟซบุ๊ก Happy Melon พัชรวีรพงษ์ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความเกี่ยวกับวันเกิดเหตุทำเอาหลายคนสงสัยว่าเป็นฝีมือของใครที่ทำและทำเพื่ออะไร ซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้ไลฟ์สดทาง YouTube เกี่ยวกับคดีแตงโมเผยว่าให้ติดตาม เฟซบุ๊ก Happy Melon พัชรวีรพงษ์เอาไว้ให้ดีอย่าคลาดสายตาเพราะจะมีหลักฐานจากพลเมืองดีถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆเป็นพยานหนึ่งคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่รู้จะทำอย่างไรมาวันนี้รู้สึกสำนึกผิดจึงนำหลักฐานบางอย่างมามอบให้แต่ไม่เกี่ยวข้องกับคนบนเรือซึ่งระบุได้ว่าใครเป็นคนฆ่าแตงโมฆ่าแบบไหนซึ่งขณะนี้รู้ตัวแล้วและยืนยันเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางแตงโมถูกใบมีดกรีดขาและมีคนช่วยยกขาจนเลือดหยุดไหลก่อนถูกผลักตกหัวเรือด้านหน้าซึ่งเป็นการฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมด้วยบันดาลโทสะทั้งนี้นายอัจฉริยะยังเผยอีกว่ามีคนถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าอย่างน้อยสามคนมีพยานสำคัญที่เห็นเหตุการณ์อย่างน้อยหนึ่งคนซึ่งกลับใจรู้สึกผิดจึงนำหลักฐานมามอบให้พร้อมฝากบอกทนายจุกรูขันไม่ออกแน่นอนส่วนคนที่คิดว่ามีเงินใช้เส้นสายเพื่อพ้นผิดความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผยไม่เกิน สามถึงสี่ วันนี้โดยเฉพาะตำรวจที่สร้างหลักฐานเท็จทำเป็นขบวนการเชื่อว่าผบตรหากเห็นเอกสารของตนต้องมีการดำเนินคดีกับตำรวจชุดนี้อีกหลายนายพร้อมฝากบอกผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีจองสารวัตรได้เลยถ้าทำไม่ได้ให้มาเหยียบหน้าตนได้เลยตนมีหลักฐานครบถ้วนทั้งหมดขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ